อ่าตอนนี้น้องนิกกี้อยู่บนรถไฟแล้ว เนี่ยเราอยู่บนรถไฟแล้วนะน้องๆรถไฟกำลังจะออกแล้วนะ รถไฟกำลังจะออกแล้วนะคะ จับดีๆนะคะ ไปแล้วนะรถไฟออกแล้วนะคะ รถไฟออกแล้ว เอามือเข้ามาเอามือเข้ามา ไปแล้วไปไปแล้ว เข้าอุโมงค์รถไฟเข้าอุโมงค์ นี่ผ่านเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่เรามาเมื่อกี้ที่เราเห็นรถไฟกัน ข้างหลังเราไม่มีใครแล้ว อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆโอเค โอ้โห ตอนนี้เรากำลังเข้ามาใน ช่องแคบ เรากำลังเข้ามาในช่องแคบ นี่เราจะผ่าน สวนทานตะวัน นี่อันนี้สวนโพโทเปีย เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาที่สวนนี้นะ เรานั่งรถไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินมา เข้ามาในป่าแล้ว เข้ามาในป่าแล้ว เขาถ้ำเขาถ้ำ โอ้รถไฟเข้าถ้ำแล้ว มีน้ำตกมีน้ำตก อ่ารถไฟมาถึงแล้ว ไฟมาถึงแล้ว ถึงแล้ว ไปลงรถไฟก่อนนะครับ รถไฟจอดแล้ว โอเค อ่ารถไฟจอดแล้ว เดี๋ยวเราลงรถไฟก่อนนะ เพื่อนๆน้องนิกกี้อยู่บนเคเบิ้ลคาร์ นี่เราอยู่บนเคเบิ้ลคาร์แล้วนี่ ว้าว นี่บรรยากาศข้างล่างนะนี่นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะ ว้าว โอ้ my god นู่นเคเบิ้ลคาร์อันอันแรกๆไปข้างหน้าเรานี่นี่เรามองเห็นปราสาทตรงนี้ด้วยนี่ นี่ปราสาทอยู่ตรงนี้โอ้ โน่นเห็นเฮอริเคนอยู่ตรงนู้นด้วยโอ้นี่นี่อันนี้อันนี้กลับไปแล้วนะ อันนี้อันนี้มีกระเช้าที่กลับไปแล้วนี่กระเช้าลอยกลับสวนกับเราไปแล้ว นี่ ถ้าเกิดว่าเราไม่นั่งกลับนะน้องๆเราก็ เราก็สามารถลงที่ข้างหน้าได้เลยนะเออนี่นี่นี่ โอ้เรามองจากข้างบนเคเบิลคาร์ได้เลยเนี่ยเฮอริเคน ว้าว โอ้ นี่อันนี้เห็นไหมโอ้ตรงนั้นรถไฟเหาะ ข้างล่างรถไฟเหาะนะ ว้าว โอ้ตอนนี้กำลังจะลงแล้ว นี่กำลังจะลงแล้วเดี๋ยว มันก็จะวนกลับแล้วนะ นี่น้องนิกกี้นั่งกับแม่นะ นี่เราจะวนกลับแล้ว ไม่ลงค่ะ นี่เราวนกลับแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วอันนี้ วนกลับแล้วนะอันนี้เราวนกลับแล้วนะ นี่ ไป วนกลับแล้วโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย เห็นไหม บรรยากาศข้างล่าง ชอบไหมครับ <laughs> กี้บอกว่าเอ่อกลัวนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันสูงนะครับ <laughs> ไหนโอ้ใช่ด็อกด็อกตัวใหญ่น่ะ เออด็อกด็อกตัวใหญ่ เออนี่นี่ปราสาทโอ้ตอนขากลับเห็นปราสาทชัดกว่า นี่สวนดอกไม้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราก็จะได้ลงไปดูสวนดอกไม้ข้างล่างนะ นี่ นี่โอ้ตรงนี้เป็น เป็นสระน้ำนะน้องๆนั่นไงบ้านยักษ์บ้านยักษ์ที่เราไปเข้ามาเมื่อกี้นี้ เห็นไหมบ้านยักษ์ โคโดเปีย นี่อันนี้คือเห็นภาพบรรยากาศของ Dreamworld เลยนะ ข้างหน้าถึงแล้ว ข้างหน้าเรามีสวนน้ำ ข้างล่างเขากรีดอะไรกัน <laughs> รถไฟอันนี้เหรอ นี่เราจะถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลงก่อนเนี่ยถึงแล้ว เดี๋ยวเราลงก่อนนะเพื่อนๆ
NickyNan Channel.